สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบในการซ่อมแซม และบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มารับชมขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นแกรนด์ฟิลาโน่ นะครับ เดี๋ยวมีลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลารับชมนะครับ เดี๋ยวจะโดนว่าบ่นเยอะไปอีกนะครับเรามาตรวจสอบ กันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ในการที่เราจะตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันพร่องหรือเปล่า นะเราก็จะต้องทำความสะอาดนะครับ บริเวณจุกปิดนะช่องเติมน้ำมันเครื่อง บางคนอาจจะเรียกก้านวัดน้ำมันเครื่องอะไรก็ได้นะครับใช้ผ้าแห้งใช้แปรงสีฟันเก่านะครับทำความสะอาดเบื้องต้นในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะเปิดฝานะครับหรือจุกตัวนี้ออก ถ้าในกรณีที่หมุนด้วยมือไม่ออกนะครับจะต้องใช้คีมไปหมุน ก็แนะนำว่าให้นำผ้านะครับไปลองก่อนนะครับแล้วค่อยใช้คีมจับ ส่วน กูรูท่านอื่นเขาจะเอาคีมจับหมุนอะไรยังไงไม่เอาผ้ารองอะไรนั่นก็เรื่องของเขานะครับ ย้ำนะผมเป็นครูนะครับผมสอนตามแนวทางในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและมีมาตรฐานในระดับหนึ่ง เดี๋ยวปฏิบัติครับ ผมก็จะสาธิตก่อนนะครับทำความสะอาดเบื้องต้น นะ ท่านจะทำความสะอาดสะอาดแค่ไหนก็เรื่องของท่านนะครับผมอธิบายไปตามขั้นตอนนะครับ
ครับเสร็จ
นะครับ
นี้จะเอาออกปึ๊บ
เอาผ้ารองนะครับเอาคีมจับแล้วหมุนนะครับการวัดน้ำมันเครื่องฝาปิดช่องเติมหรือจุก นะครับแล้วก็หมุนออก แล้วก็เอาผ้าแห้งสะอาดไปรอไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันหยดเลอะเทอะ นะครับ
เช็ดเข้าไป
อันนี้เจ้าของแจ้งมาว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดคือตอน 10,000 กิโลนะครับตอนเนี้ยมัน 14,000 เกือบจะ 5,000 แล้วนะครับ ก็จับให้มันสูงในเด็กกล้องผมลงไม่ถึงนะครับในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็จะเป็นขีดตารางอย่างนี้นะครับ ดูที่ปลายนิ้วชี้ผมนะครับน้ำมันเครื่องต้องไม่เกินขีดนี้ และต้องไม่ต่ำกว่านะครับปลายก้านวัดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยตรวจสอบดูนะครับ จิ้มลงไปครับจุ่มลงไป นะเดี๋ยวพื้นโรงเรียนตรงนี้มันจะเอียงมาหน่อยนะครับนะฮะ
นี่ จิ้มแล้วค่อยๆดึงออกมา ถ้าไปลองอยู่ในแนวตรงไว้ปุ๊บ
นะครับก็น้ำมันเครื่องยังอยู่ในระดับ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาแจ้งให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเขาจะเดินทางไกลไปจังหวัดสระแก้วโอเคนะครับวิธีการตรวจสอบก็จะมีอยู่อย่างนี้ ทีนี้เราจะถ่ายนะครับ น็อตถ่ายนะครับของ Yamaha Grand Filano เนี่ย ตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติจะไม่ได้อยู่ด้านข้างเหมือน Yamaha Auto ทั่วๆไปนะครับ คันนี้ตัวน็อตถ่ายจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงที่นิ้วผมชี้ไปนะครับทีนี้ขาตั้งกล้องผมเนี่ยมันสูงนะครับท่านจะมองไม่เห็นจะอยู่ใต้นี้นะครับ นะเป็นน็อตเบอร์12นี่คือตัวน็อตถ่ายตามปกติ ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านไปอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงที่ไฟฉายผมส่องอยู่เนี่ยนะครับ ตัวนี้คือตัวถอดไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะตัวนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ นะถ้าถ่ายปกติจะถ่ายตัวแรกตามที่ผมชี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องมาล้างก็คือตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์17นะครับ นะอยู่ฝั่งด้านซ้ายเครื่องนะครับเหนือสปริงขาตั้งคู่ขึ้นไปนะครับนะ ในคลิปนี้เราจะถ่ายที่น็อตถ่ายตามปกติ พาท่านกลับไปที่ด้านเดิม นะครับ ให้ใช้ลูกบล็อกเบอร์12นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงเหลี่ยมน็อตมันเสียนะครับ นะแล้วก็ใส่กับด้ามสไลด์ด้ามเลื่อนด้ามขันฟรีแล้วแต่เรานะครับ ไม่ต้องใส่แล้วครับด้ามต่อครับ
ให้รู้แล้วนะจ๊ะโอเค ปึ๊บเรียบร้อย
โอเคครับ
ทำการขัน
ถ้าท่านถ่ายเองนะครับท่านต้องคลายน็อตให้ถูกทิศทางนะครับ นะ เป็นห่วงนะครับคือจะไปทำเองนะครับแต่คลายน็อตไม่ถูกทิศทาง กับตอนเวลาขันน็อตกลับนะครับแล้วขันแน่นเกินจากค่ามาตรฐานเพราะว่า ไอ้กลัวคำว่าไม่แน่นเนี่ยนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาเกลียวที่แข้งรูดแข้งแตก ดูสังกะสีหน่อยครับมันจะเลยแล้วครับนั่นนะครับ นะครับตอนนี้น้ำมันเครื่องเก่าก็ไหลออกมานะครับ น้ำมันเครื่องที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับจะเป็นมลพิษนะครับ ต้องกำจัดในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ อย่าเอาไปทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับไปทิ้งลงท่อระบายน้ำ ไปทิ้งใส่โคนต้นไม้นะครับมันคือมลพิษ นะ บางอย่างที่ท่านทำแบบมักง่ายนะครับมันส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ส่งผลต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเรา นะหลายคนนะพวกคนมักง่ายเห็นแก่ตัวนะครับมักจะอ้างว่ามันคือเรื่องของผมนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในระหว่างที่น้ำมันเครื่องมันไหลอยู่นะครับนะ ท่านขับรถยนต์รถกระบะที่เขามีระบบ EGR นะครับท่านก็กลัวรถท่านเครื่องท่านจะพังท่านก็ไปอุด EGR นะครับไอ EGR ก็คือระบบที่เอาไอเสียบางส่วนเนี่ยกลับเข้าไปเผาไหม้ใหม่เพื่อลดปริมาณมลพิษ ตามมาตรฐานยูโร 1 2 3 4 5 6 อะไรก็ว่ากันไป นะ ท่านไปอุด EGR มันดีต่อรถของท่านดีต่อเครื่องยนต์ของท่าน เพราะท่านบอกว่าไอ้รถคันนี้ท่านใช้เงินของท่านซื้อมาเอง แต่ไอ้ปริมาณไอพิษที่มันปล่อยออกไปในอากาศ ในสภาพแวดล้อม อากาศกับสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับเป็นทรัพย์สินของส่วนรวมนะครับ แล้วรถของท่านปล่อยมลพิษไปในอากาศ มันส่งผลต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีต่อบุคคลอื่นด้วย นั้นก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับพวกเห็นแก่ตัวแบบนี้จะมีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยไปเหยียบขาสตาร์ทนะครับแกนฟิลาโน่ตัวนี้มีขาสตาร์ท นะเราก็จะสตาร์ทเท้าไล่น้ำมันเครื่องเก่าออก
นะครับ
โอเคครับไม่มีแล้วครับเพราะว่าพื้นมันเอียงอยู่ครับ
ก็มาดูน็อต ที่จะ
ไม่ต้องบอกผมหรอกครับ
ไม่ใช่ผมจะให้อาจารย์ถ่าย ยังมีอยู่
ทีนี้นะครับในระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องเก่ามันไหลออกนะครับ เราก็มาตรวจสอบดูก่อนว่า น็อตถ่ายนะครับสภาพเป็นอย่างไรนะครับน็อตถ่าย นะก็โอเคนะครับเหลี่ยมยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ให้ตรวจสอบนะครับปะเก็นหรือแหวนนะครับมันจะเรียกอยู่สองศัพท์เนี่ยครับ นะบางที่ก็เรียกปะเก็นบางที่ก็เรียกแหวน ในคลิปเนี้ยเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถของท่านเนี่ย ไอแหวนหรือปะเก็นเนี่ยมันสภาพไม่ดีเนี่ยก็ให้ท่านเปลี่ยนใหม่ นะตัวหนึ่งก็ไม่ถึง20 บาทนะครับของแท้ หรือท่านจะไปซื้อแหวนทองแดงแหวนอลูมิเนียมตามร้านขายอะไหล่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาใส่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่โรงเรียนเนี่ยเวลาเราบริการให้ประชาชนเนี่ยเราพยายามจะใส่ของแท้ให้มันตรงรุ่น เพื่อตัดปัญหาที่จะมีกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็ให้ท่านไปเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตรวจสอบดูตรงรูถ่ายว่ามีแตกมีร้าวมีเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายค้างไหม นะ ถ้าท่านหลังแข็งท่านไม่ก้มลงไปดูมีปัญหาอะไรมาก็รถของท่านนะครับต้องตรวจสอบ
เค ไม่มีรอยอะไร
พี่ปุ้ยเขาตรวจสอบแล้วเขาบอกไม่มีรอยอะไรนะครับ
ใช้มือ เข้าไป
นะคนทำเขาจะพากนำผมไปอยู่เรื่อยนะครับ นะ
คิดในใจจาน ดังไปหน่อย จื้อ เช็ดหน่อย
น็อตถ่ายนะครับต้องหมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับป้องกันการปีนเกลียวนะครับ หลังจากเราขันน็อตถ่ายเข้าด้วยมือนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ประแจขันนะครับ เราจะใช้ลูกบล็อก ตามคู่มือการใช้รถนะครับท่านที่มีรถเนี่ยนะครับท่านเก็บคู่มืออันนี้ไว้ให้ดีนะครับ แล้วท่านก็พยายามศึกษานะครับถ้าท่านอยากจะเป็นช่างที่ดีและช่างที่เก่งนะครับ ในคู่มือเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ถ้าท่านไม่เชื่อคู่มือที่บริษัททำมาให้ แต่ท่านไปเชื่อกูรูทั้งหลายนะครับ เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกูรูมิได้มารับผิดชอบนะครับ กูรูหลายคนเอาความรู้สึกของตัวเองมาบอกนะครับแต่อันเนี้ยวิศวกรนะครับที่อยู่ในเนี้ยข้อมูลนะครับ ค่าแรงที่ใช้ในการขันนะครับทั้งน็อตถ่ายตัวตามปกติ แล้วก็น็อตถ่ายตัวไส้กรองนะครับนะฮะในคู่มือระบุเลยครับ ใช้ค่าแรงในการขันนะครับก็คือ20 นิวตันเมตร หรือ2 กิโลกรัมเมตรหรือ15 ฟุตปอนด์ น้ำมันเครื่องที่ใช้เติมคือ 0.8 ลิตรหรือ800 ซีซีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ตั้งนะครับประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนไว้แล้วนะครับที่20 นิวตันเมตร นะเราก็จะ เอาประแจปอนนะครับหรือประแจวัดแรงบิดเข้าไปทำการขัน ท่านได้ยินเสียงนะครับ นี่นะครับอีกเที่ยวหนึ่งครับ ตอนนี้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะถูกขันด้วยค่าตามที่กำหนดคือ20 นิวตันเมตรสบายใจได้เลยนะครับมาตรฐานเลยครับนะ หลังจากนั้นใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดตรงรูถ่ายนะครับ เพื่อหลังจากเติมน้ำมันเครื่องใช้งานแล้วจะได้ตรวจสอบว่ามีการซึมรั่วหยดไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเครื่องนะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในคราวนี้ก็คือเป็นของยามาลูปนะครับ น้ำมันเครื่องกระป๋องนี้นะครับความจุก็คือ 0.8 ลิตรเดี๋ยวเราจะเทหมดขวดเลยนะครับ
อนุญาตครับ
ใช้กลวยนะครับ คุณก็ขยับตัวถอยไปหน่อยสิครับ คุณจะเติมน้ำมันเครื่องซ้ายมือแล้วคุณขยับมาฝั่งนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
หลบไปก่อน
เวลาเทต้องระวังน้ำมันเครื่องมันล้นดันออกมานะครับนะไม่ต้องรีบ แต่รถของท่านท่านจะใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อไหนเกรดไหนอันนั้นก็เรื่องของท่านนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับนะ อยู่ข้างหลังนู่นครับ ระหว่างที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับถ้ารถของท่านอยู่ในระยะรับประกันนะครับถ้าท่านต้องการการวารันตีนะครับ ก็แนะนำให้ท่านนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้สนใจเรื่องของวารันตีหรือการรับประกันนะครับท่านจะ เปลี่ยนถ่าย service บริการรถตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ เวลารถเขามาขอบริการที่โรงเรียนผมก็จะแนะนำอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ารถเขายังเป็นรถใหม่อยู่แล้วมาขอรับบริการผมก็รับทุกกรณีนะครับก็จะให้ความรู้เขาไปก่อน โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดนะครับก้านวัดหรือจุกปิดหรือจุกอุดน้ำมันเครื่องแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ นะเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับบริเวณช่องเติม แล้วเราก็มาตรวจสอบนะครับว่าที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ย โอลิงเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีไหมนะครับมันแข็งมันขาดมันฉีกหรือเปล่านะครับ
นิ่งอยู่
อันนี้ท่านต้องเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างไร ซึ่งอันนี้เราตรวจสอบแล้วมันยังดีอยู่นะครับเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะทำการนะครับใส่ก้านวัดน้ำมันเครื่องหรือจุกกลับเข้าตามเดิมนะครับ ถ้าในกรณีที่กลัวจะไม่แน่นจะใช้ครีมหมุนก็ต้องระวังนะครับพลาสติก ใช้งานไปนานๆแล้วมันกรอบนะครับอาจจะหักคามือท่านเลยก็ได้ ผ้าแห้งสะอาดเช็ดอีกทีนึงครับ
ร้อย โอเค
นะครับก็เป็นอันว่านะครับขั้นตอนในการตรวจสอบ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นแกรนด์ฟีลาโน ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็นแค่แกรนด์ฟีลาโนตัวธรรมดานะครับ ก็จะมีลำดับขั้นตอนนะครับในการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ